ลองปะ ครั้งแรกของกูเลยว่ะ เอานะเดี๋ยวพี่เขาก็สอน อยากแล้วว่ะ เออ ต้องงี้ดิวะ
มันโคตร
เฮ้ยมันจะเลอะปะวะ
เลอะแต่ว่าเดี๋ยวพี่เขาเช็ดให้
จะดีเหรอวะ กูว่ามันว่ะ แต่มันเจ็บนะเว้ย
ครั้งแรกของมึงปะเนี่ย
เออดีวะ